มาออกแล้วขณะนี้โชคมีชัยเป็นตัวนำนิโคลัสเป็นตัวที่สองมังกรวารีที่สามถัดไปเป็นน้องพลอย ไปสี่โชคมีชัยยังเป็นตัวนำนิโคลัสเป็นตัวที่สองมังกรวารีที่สามถัดไปเป็นน้องพลอย ที่ป้ายสามโชคมีชัยยังเป็นตัวนำนิโคลัสเป็นตัวที่สองมังกรวารีที่สามถัดไปเป็น น้องพลอย ที่ป้ายสีบอกทางตรงโชคมีชัยยังเป็นตัวนำนิโคลัสเป็นตัวที่สอง มังกรวารีที่สามถัดไปเป็นน้องพลอย โชคมีชัยยังเป็นตัวนำนิโคลัสเป็นตัวที่สองมังกรวารีที่สาม ไปเก้าโชคมีชัยเป็นตัวนำนิโคลัสเป็นตัวที่สองมังกรวารีที่สามถัดไปเป็นน้องพลอย ผลการแข่งเที่ยวที่สอง โชคมีชัยหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดสี่สี่วินาที นิโคลัสหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดสี่สามวินาที